ทราย สก๊อตนะคะประกาศลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษากรมอุทยานหลังถูกฟ้องปมเตือนนักท่องเที่ยวทำลายปะการังค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ชื่อของทราย สก๊อตหรือศิรณัฐ สก๊อตนะได้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมไทยนะหลังจากเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนะคะแสดงความไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายหนึ่งซึ่งลงไปดำน้ำในพื้นที่แนวปะการังนะคะและทำพฤติกรรมที่อาจสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศใต้ทะเลค่ะ แม้เจตนาของทรายก็คือการอนุรักษ์ธรรมชาติและส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าเขาถูกฟ้องร้องโดยผู้ประกอบการท่องเที่ยวบางรายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งมองว่าการกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของธุรกิจนะคะ จากเหตุการณ์นี้นะคะทรายจึงประกาศลาออกนะคะจากตำแหน่งที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมให้เหตุผลว่าเขาต้องการแสดงจุดยืนต่อระบบที่ไม่เอื้อต่อการปกป้องสิ่งแวดล้อมนะคะและขอเดินหน้าทำงานเพื่อทะเลไทยต่อไปในฐานะประชาชนคนหนึ่งค่ะทราย สก๊อตนะคะถือเป็นนักอนุรักษ์นะคะรุ่นใหม่ที่โดดเด่นนะเขาเป็นผู้ก่อตั้งโครงการ See You Strong นะคะซึ่งใช้ทุนส่วนตัวขับเคลื่อนกิจกรรมเก็บขยะชายฝั่งทะเลร่วมกับชุมชนท้องถิ่นในภาคใต้นะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติและสร้างจิตสำนึกในการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะและเขายังเคยเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวที่สะเทือนใจในวัยเด็กนะคะว่าเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยพี่เลี้ยงแต่กลับไม่ได้รับการปกป้องจากครอบครัวนะคะซึ่งกลายเป็นแรงผลักดันให้เขายืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องและต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในสังคมค่ะแม้จะได้รับแรงกดดันจากหลายฝ่ายนะคะแต่ทรายยืนยันว่าจะไม่หยุดทำงานเพื่อทะเลไทยเพราะธรรมชาติไม่มีเสียงและเขาขอเป็นกระบอกเสียงให้กับสิ่งแวดล้อมที่ไร้สิทธิ์ในการปกป้องตัวเองค่ะจากกรณีของทราย สก๊อตนะคะสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแม้จะถูกต่อต้านและดำเนินคดีจากบางฝ่ายแต่ทรายก็ยังคงยืนหยัดในเจตนารมณ์เพื่อปกป้องทะเลไทยนะคะพร้อมส่งสารสำคัญว่าธรรมชาติไม่มีเสียงแต่คนเราต้องช่วยกันพูดแทนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะคะและสาระดีๆนะคะฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ